มาอีกแล้วจ้าพี่น้อง อ่า คลิปนี้ยายมองก็สิมาต่อเนาะค่ะ แล้วก็สิมาเว้าเรื่องรูปภาพที่เฮาอ่าใส่ในการอ่าใส่ในแอป ที่เฮาอ่าไปหาฝอเนาะจ้ะพี่น้องนั่นล่ะ อ่าก็เรื่องรูปภาพนี่สำคัญอีหลีเด้อจ้ะพี่น้อง ต้องเลือกรูปภาพที่เฮาคิดว่าดีที่สุดเนาะคำว่าดีที่สุดนี่คือต้องเห็นหน้าเฮา อันชัดเจนอ่าบ่จำเป็นต้องอู้ถ่ายหมดโตรูปร่างหน้าตาแบบอวดรูปร่างจั่งซี้เนาะจ้ะเพราะว่าที่เขาสิให้ใส่อ่าเขาอ่าใส่รูปไปหันอยู่ประมาณสามรูปนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง เฮาก็อาจสิเลือกรูปที่อ่ารูปหน้าตรงเห็นหน้าเฮาชัดเจนเนาะจ้ะหนึ่งรูปอะอีกรูปหนึ่งอ่าอาจสิเห็นอ่าเฮาอ่า เมิดโตก็ได้จ้ะพี่น้องแต่บ่แม่นว่าเมิดโตนี่แนมไปเนี่ยเห็นรูปแนมเห็นแต่วิวแนมเห็นเฮาไกลๆบ่แม่นเด้อจ้ะคือต้องชัดเจนแล้วก็เรื่องการแต่งกายก็จะต้องสุภาพเรียบร้อย ตามความเหมาะสมเนาะเฮาอย่าไปแต่งโตโป๊หรือโชว์นั่นโชว์นี่เด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าถ้าเฮาอ่าเอารูปที่เฮาแต่งโตโป๊โชว์นั่นโชว์นี่ไปลงน่ะเฮาก็สิได้อ่าฝอประเภทหื่นมาเนาะจ้ะอีกฝอประเภทหนึ่งเนาะจ้ะ แล้วก็ถ้าแม่นผู้ใดอายุหลายส่ำได้มองก็คือสุภาพเรียบร้อยไว้ก่อนจ้ะพี่น้อง เนาะแล้วก็อีกรูปหนึ่งถ้าแม่นผู้ใดเป็นคนที่มีรูปร่างดีมักออกกำลังกายอาจสิใส่พวกชุดออกกำลังกายหรืออิหยังอ่าพวกแบบว่าโชว์ในการอ่าเฮานี่เป็นคนออกกำลังกายหรือเป็นคนมัก อ่าขึ้นเขามักอิหยังแล้วแต่เนาะจ้ะมันมีรูปภาพหลายรูปอย่างยายม่องก็สิรูปอยู่ในสวนยืนในสวนผักแป้นเป็นรูปที่ยายม่องอ่า หน้าตรงๆของยายม่องก็เป็นรูปที่ยายม่องไปเที่ยวเซลฟี่ธรรมดาจ้ะพี่น้องเพราะว่ายายม่องนี่บ่ก็บ่ค่อยมีรูปหลายเพราะนั้นถ้าแม่นเฮามีโอกาสเฮาก็ถ่ายรูปไว้เก็บรูปไว้หลายๆเพื่อที่ได้เข้าไปเปลี่ยนในนั้นเนาะจ้ะพี่น้องบ่แม่นว่า แล้วก็ขอให้มีความมั่นใจในอ่าในอ่ารูปภาพของเฮาเพราะว่าโอ้ยอย่าไปดูถูกเจ้าของว่าโอ้ยเจ้าของบ่งามดำจั่งซั้นจั่งซี้หรือจ่อยหรืออ้วนไปฝอเขาบ่ได้มาแนมเฮาถึงเรื่องรูปร่างหน้าตาเนาะฝอเขาสิแนมเฮาอ่าในจิตใจนะเขาสิบ่มาเว้าจั่งซั้นจั่งซี้ดอกจ้ะพี่น้องนั่นล่ะเพราะนั้นเรื่องรูปภาพนี่ก็สำคัญแรงเลยจ้ะพี่น้อง ที่เฮาอ่า สิต้องอ่าสต็อกไว้แน่เนาะจ้ะพี่น้องเออบ่แม่นว่าฉุกเฉินเออเฮามีแค่ภาพสองภาพสามภาพเนาะเฮาก็สต็อกไว้หลายๆภาพยามให้ไปเที่ยวหม้องหั้นหม้องนี้เนาะจ้ะพี่น้อง แล้วเฮาก็อย่าไปกังวลเนาะจ้ะพี่น้องอุ้ยเฮาอายุหลายแล้วสาวแก่แม่ม่ายเออเฮาเป็นหมายเฮาอายุหลายแล้วเฮาบ่งามจังซั่นจังซี้อย่าไปกังวลนะจ้ะเฮาต้องมีความมั่นใจในตนเองนะจ้ะพี่น้องแล้วก็สมัยทุกมื้อนี้เนาะโลกออนไลน์เราต้องใช้โลกออนไลน์ให้เป็นประโยชน์เด้อจ้ะพี่น้องเออเพราะว่ายิ่งช่วงโควิดมาเนาะอ่าแต่ละประเทศก็ปิดประเทศบ่มีการเดินทางฝอก็บ่ค่อยได้เดินทางมากคือเดินทางมากก็น้อยแรงเพราะฉะนั้นเฮาสิหาคู่ได้ก็ทางออนไลน์นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ในเมื่อเฮาตั้งใจแล้วเฮาก็มุ่งมั่นเลยจ้ะยิ่งยุคโควิดนี่ฝอก็สิอยู่บ้านเป็นส่วนมากเขาก็สิมีเวลาแชตเนาะจ้ะพี่น้องเออ อ่าเพราะว่าหลายๆคนก็ work from home ประเทศไทยก็ยัง work from home เนาะจ้ะพี่น้องก็สิมีเวลามาแชทกันอ่ามาคุยกันเนาะจ้ะพี่น้องเพราะฉะนั้นฟ้าวเด้อจ้ะพี่น้องเออพอได้ตัดสินใจแล้วลุยลงมือเลยแล้วก็ เน้นย้ำอีกอย่างหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องแอปแปลภาษาขอให้ใช้ให้เป็นประโยชน์ เนาะเออบ่แม่นว่าโหลดมาไว้ในเครื่องแล้วก็บ่ได้ใช้จั่งซั้นจั่งซี้บางประโยคถ้าเราบ่แน่ใจเราก็แปลก่อนแล้วก็แปลแล้วก็เขียนไว้เนาะ เออรึอ่าเราสิอยากคุยอยากถามอิหยังฝอนี่เราก็เขียนไว้แล้วก็เอาไปแปลในอ่า Google Translate เพราะอ่าอยู่ในแอป ไทยคิวปิดที่ยายมองไปนี่ทุกอย่างก่อนที่สิเราสิเขียนตอบเขียนหยังเข้าไปนี่เราก็ต้องเอามาแปลก่อนเด้จ้ะพี่น้องเออ แล้วเราค่อยเขียนลงไปในหั้นเนาะ อันอันบัดนี้ผู้ใดอ่ายามเราคุยกันข้างนอกแล้วมาวิดีโอคอลกันข้างนอกแล้วอันนั้น อ่าแอปแปลภาษาก็ก็สิใช้อีก อีกตอนหนึ่งแต่ยามเราวิดีโอคอลนี่เราสิเขาถามมานี่เราหูเราต้องฟังเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือหูรอก่อนถือสายรอก่อนเดี๋ยวสิไปอันเข้าแอปแปลภาษาก่อนเออ <laughs> จั่งซั้นก็บ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ขำๆเนาะเออถือว่าเฮาอ่ามาออนไลน์หาฝอนี่ก็คือ ก็เป็นการเรียนรู้นะจ๊ะพี่น้องอย่าไปคิดมากลุยเลยจ้ะพี่น้องลุยโลด <laughs>